สวัสดีค่ะดิฉันเรือตรีหญิงทิพยรัตน์แสงวิไลค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันว่าที่เรือตรีหญิงพิมพจีมีศรีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการทหารเรือเล่าข่าวประจำวันศุกร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะทุกท่านนะคะสามารถติดตามรับชมได้ที่ Facebook Fanpage กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube Channel กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official Channel ค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเรามีหัวข้อข่าวที่น่าสนใจมาฝากกันเช่นเคยค่ะไม่ว่าจะเป็นข่าวแรกนะคะการสนับสนุนเตรียมความพร้อมให้กับโรงเรียนต่างๆนะคะเพื่อต้อนรับน้องๆที่จะเปิดเทอมในช่วงสัปดาห์ที่จะมาถึงค่ะแล้วก็อีกข่าวที่น่าสนใจค่ะจัดกิจกรรมค่ายเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรตามโครงการอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยค่ะให้กับน้องๆนักศึกษาค่ะ เราไปติดตามรายละเอียดได้เลยค่ะ
เข้าสู่ช่วงแรกกันค่ะกับช่วงทหารเรือเล่าข่าวค่ะสำหรับข่าวแรกในวันนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารเรือตรวจเยี่ยมหน่วยกองทัพเรือพื้นที่รับผิดชอบของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดค่ะ วันที่ เจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะพลเรือเอกสมประสงค์นินสมัยผู้บัญชาการทหารเรือและคณะได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยกองทัพเรือในพื้นที่รับผิดชอบของกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดณกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดค่ายตากสินอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีโดยมีผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธินให้การต้อนรับ โอกาสนี้ผู้บัญชาการทหารเรือได้ถวายสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชก่อนตรวจแถวทหารกองเกียรติยศและให้โอวาทกำลังพลโดยปลุกจิตสำนึกความรักในเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นทหารเรือพร้อมเน้นย้ำการปฏิบัติหน้าที่ในความรับผิดชอบอย่างเต็มกำลัง สำหรับกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดคือหน่วยที่ป้องกันชายแดนทั้งทางบกและทางทะเลอำนวยการในการปกครองพื้นที่ควบคุมรักษาระเบียบข้อบังคับและกฎหมายทั้งปวงในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและตราดมีระยะทางตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเพื่อรักษาอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ
มากันที่ข่าวถัดมาค่ะกองทัพเรือร่วมกับมูลนิธิราชสกุลอาภากรจัดกิจกรรมเดินวิ่งเทิดพระเกียรติ เก้าสิบเก้า ปีวันอาภากรณ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเรือเอกธีรกูล กาญจนะ รองผู้บัญชาการทหารเรือ และหม่อมราชวงศ์จิยากร อาภากร เสสเวช เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม เดินวิ่งเทิดพระเกียรติ เก้าสิบเก้า ปีวันอาภากร ณ หน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน ค่ายกรมหลวงชุมพร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยมีราชสกุลอาภากร และผู้บังคับบัญชาระดับสูง ร่วมเดินออกกำลังกายในครั้งนี้ด้วยค่ะ การจัดกิจกรรมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเทิดพระเกียรติพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาศักยภาพ และสุขภาพของกำลังพลกองทัพเรือ รวมทั้งประชาชนที่เข้าร่วมการแข่งขัน พร้อมนำรายได้สมทบทุนโครงการก่อสร้างปรุงยาหมอพร ณ ตำหนักพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และสวนสมุนไพรหมอพร ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้มาตรการโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดค่ะ
ข่าวถัดมาค่ะ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือค่ะ วันที่ สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเรือเอกเชิงชายชมเชิงแพทย์ ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารเรือ ในฐานะประธานกรรมการบริหารจัดการ ศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือ ตรวจเยี่ยมพร้อมทั้งรับฟังการบรรยายสรุป การดำเนินงานของศูนย์ดูแลสุนัขจรจัด โดยกองเรือยุทธการ และศูนย์ดูแลสุนัขจรจัด โดยหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน เพื่อรับทราบแนวทางการปฏิบัติ ผลการดำเนินงานที่ผ่านมา รวมทั้งปัญหาและข้อขัดข้องของศูนย์ดูแลสุนัขจรจัด สำหรับศูนย์ดูแลสุนัขจรจัดของกองทัพเรือทั้งสองศูนย์ ตั้งอยู่ในพื้นที่ของกองทัพเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี ซึ่งกองทัพเรือได้ตั้งเป้าหมาย เพื่อช่วยเหลือสุนัขจรจัดอย่างมีเมตตาธรรม โดยมีการดูแลรักษาโรค การทำหมันเพื่อลดการขยายพันธุ์ และการฝึกสุนัขให้เชื่อฟังคำสั่ง แล้วเปิดโอกาสให้ผู้มีความประสงค์จะเลี้ยงสุนัขสามารถขอรับสุนัขไปเลี้ยงดูต่อได้ ถือเป็นการบริหารจัดการปัญหาสุนัขจรจัดในพื้นที่กองทัพเรืออย่างยั่งยืนค่ะ
มากันที่ข่าวถัดมาค่ะ เสนาธิการทหารเรือเป็นประธานในการประชุมหารือ การพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออก Port In Port Out Controlling Center หรือ พี ไอ พี โอ ค่ะ วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเรือเอกเถลิงศักดิ์ สิริสวัสดิ์ เสนาธิการทหารเรือ ในฐานะเลขาธิการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลเป็นประธานการประชุมหารือ การพัฒนาเพิ่มประสิทธิภาพ การปฏิบัติงานของศูนย์ควบคุมการแจ้งเรือเข้าออก Port In Port Out Controlling Center หรือ พี ไอ พี โอ ณ ห้องประชุมกองบัญชาการกองทัพเรือชั้น หก อาคารส่วนบัญชาการกองทัพเรือ พื้นที่วังนันทอุทยาน โดยมีผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ และผู้แทนหน่วยงานหลักที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ โดยในที่ประชุมได้กำหนดแนวทางในการเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานของศูนย์ พี ไอ พี โอ และร่วมพิจารณาร่างคณะทำงานจำนวน สาม คณะ เพื่อให้แนวทางในการเพิ่มประสิทธิภาพดังกล่าวสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม รวมทั้งกำหนดแนวทางการปรับปรุงการปฏิบัติงานของศรชล เพื่อสนับสนุนการเพิ่มประสิทธิภาพค่ะ ค่ะ ข่าวถัดมาค่ะ ฐานทัพเรือกรุงเทพจัดกำลังพลจิตอาสาบริจาคโลหิตเนื่องในวันกาชาดโลกค่ะ เมื่อวันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฐานทัพเรือกรุงเทพจัดกำลังพลจิตอาสาร่วมบริจาคโลหิตเนื่องในวันกาชาดโลก ณ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย ซึ่งวันที่ แปด พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันคล้ายวันเกิดของนายอังรีดูนัง ผู้ให้กำเนิดกาชาดสากล ถือเป็นวันกาชาดโลก เพื่อให้เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ป่วยในโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศค่ะ ข่าวถัดมาค่ะ หน่วยต่างๆของกองทัพเรือสนับสนุนโรงเรียนในพื้นที่รับผิดชอบ เตรียมความพร้อมต้อนรับน้องๆนักเรียนก่อนเปิดภาคเรียนค่ะ เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน่วยต่างๆของกองทัพเรือจัดกำลังพลร่วมกับโรงเรียนในพื้นที่รับผิดชอบ จัดกิจกรรม จิตอาสาร่วมพัฒนาสถานศึกษาก่อนเปิดภาคเรียน โดยกิจกรรมประกอบด้วย การพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า การทำความสะอาด และปรับปรุงภูมิทัศน์ตามห้องเรียนต่างๆภายในโรงเรียน เพื่อปรับปรุงและพัฒนาสภาพแวดล้อมให้เกิดความพร้อม รองรับการเปิดภาคเรียนใหม่ในห้วงกลางเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะมาถึงนี้ค่ะ
และข่าวสุดท้ายของช่วงนี้ค่ะ พื้นที่ทะเลฝั่งอันดามันนะคะ ก็ใกล้เข้าสู่ช่วงฤดูมรสุมแล้วค่ะ แน่นอนค่ะว่าก็จะเป็นช่วงที่มีอุบัติเหตุในทะเลเพิ่มขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรือประมง ผู้ที่เดินทางสัญจรทางทะเลนะคะ หรือแม้แต่นักท่องเที่ยวก็ตามค่ะ ซึ่งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือเล็งเห็นถึงความสำคัญในเรื่องนี้ค่ะ จึงได้ลงพื้นที่ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่สาม เพื่อตรวจเยี่ยมหน่วยและดูแลความพร้อมนะคะ ในการช่วยเหลือประชาชนค่ะ โดยในวันที่ เก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลเรือโทก้องเกียรติสัจวุฒิ รองเสนาธิการทหารเรือ รองเสนาธิการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ และพลเรือโทปกครองมนทัศน์พลิน เจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารเรือ หัวหน้าฝ่ายกิจการพลเรือน ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ พร้อมด้วยคณะนายทหารจากฝ่ายอำนวยการ ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือ เดินทางไปตรวจเยี่ยมรับฟังการบรรยายสรุปการปฏิบัติของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่สาม ณ หน่วยบรรเทาสาธารณภัยกรมทหารราบที่สอง กองพลนาวิกโยธิน จังหวัดกระบี่ และในเวลาต่อมารองเสนาธิการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือพร้อมคณะได้เข้าเยี่ยมคำนับนายพุทธิพงศ์สิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เพื่อหารือถึงแนวทางการบูรณาการในการช่วยเหลือประชาชนในด้านต่างๆณห้องปฏิบัติราชการชั้นสี่ศาลากลางจังหวัดกระบี่ ต่อมาในวันที่ สิบ พฤษภาคม เวลา เก้านาฬิกา รองเสนาธิการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือพร้อมคณะและผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐและเอกชนร่วมชมการสาธิตการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยทัพเรือภาคที่สามซึ่งร่วมกับจังหวัดกระบี่และหน่วยงานต่างๆบูรณาการฝึกซ้อมการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลบริเวณหน้าหาดอ่าวนางตำบลอ่าวนางอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ สำหรับการบูรณาการฝึกซ้อมช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลในครั้งนี้เพื่อเตรียมความพร้อมของกำลังพลยุทโธปกรณ์ให้มีความพร้อมในการปฏิบัติงานร่วมกันในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทางทะเลในสถานการณ์ฉุกเฉินให้ได้รับความช่วยเหลืออย่างทันเหตุการณ์หากเกิดภัยในช่วงสถานการณ์ในฤดูมรสุมโดยได้กำหนดสถานการณ์มีเหตุเรือโดยสารของนักท่องเที่ยวล่มเนื่องจากเกิดพายุขนาดใหญ่ในทะเลจึงมีการบูรณาการกำลังจากทุกหน่วยงานร่วมให้การค้นหาและช่วยเหลือพร้อมทั้งลำเลียงผู้ประสบภัยขึ้นสู่ฝั่งทั้งทางเรือและเฮลิคอปเตอร์พร้อมทั้งบูรณาการทีมแพทย์ทำการรักษาพยาบาลตามขั้นตอนถัดไปค่ะ และในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม รองเสนาธิการศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือพร้อมคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมหน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือเกาะลันตาน้อยเพื่อรับทราบถึงการปฏิบัติหน้าที่และรับทราบถึงปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องต่างๆของหน่วยในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลณกองบัญชาการหน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือเกาะลันตาน้อยจังหวัดกระบี่สำหรับหน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือเกาะลันตาน้อยตั้งอยู่ที่บ้านหลังสอดหมู่หนึ่งตำบลเกาะลันตาน้อยอำเภอเกาะลันตาจังหวัดกระบี่เป็นหน่วยขึ้นตรงของศูนย์รักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือฝั่งอันดามันทัพเรือภาคที่สามมีภารกิจหลักในการให้การรักษาความปลอดภัยแก่นักท่องเที่ยวเรือท่องเที่ยวประชาชนทั่วไปที่ใช้ทะเลเพื่อการต่างๆตั้งแต่ระยะ ห้าร้อย เมตรจากแนวชายฝั่งออกไปในทะเลรวมทั้งการค้นหาและรักษาพยาบาลเพื่อช่วยชีวิตในเบื้องต้นและเป็นศูนย์รับแจ้งเหตุต่างๆในทะเล โดยในปีที่ผ่านมาค่ะทางหน่วยได้ปฏิบัติภารกิจในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเลจำนวน ห้า ครั้ง ช่วยเหลือประชาชนบนฝั่งจำนวน สอง ครั้ง และการช่วยเหลือประชาชนในด้านการแพทย์อีกจำนวน เก้าสิบหก ครั้ง รวมถึงการสนับสนุนกำลังพลในการช่วยเหลือประชาชน ร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ รวมไปถึงการให้ความรู้แก่นักเรียนนักศึกษา ประชาชนทั่วไป ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเล และการร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในทะเลอีกด้วยค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับช่วงแรกช่วงทหารเรือเล่าข่าวค่ะ และในช่วงถัดไปเรื่องเล่าจากภูมิภาคค่ะ
ค่ะเข้าสู่ช่วงเรื่องเล่าจากภูมิภาคค่ะสำหรับข่าวแรกค่ะ ทัพเรือภาคที่หนึ่งจัดกิจกรรมค่ายเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรตามโครงการอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยในพระดำริค่ะ ระหว่างวันที่ ห้าถึงหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทัพเรือภาคที่หนึ่งจัดกิจกรรมค่ายเยาวชนอนุรักษ์ทรัพยากรตามโครงการอนุรักษ์แนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเลไทยในพระดำริ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาณศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบนอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลคลองขุดอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีมีนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏลำไพพรรณีเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างการรับรู้และความสำคัญของการปลูกป่าชายเลนและเพื่อเป็นการปลูกจิตสำนึกในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติของสิ่งแวดล้อมในทะเลและชายฝั่งค่ะ
ข่าวถัดมาค่ะทัพเรือภาคที่สองส่งเรือต่อสองเจ็ดหนึ่งให้การช่วยเหลือเรือประมงกลางทะเลจังหวัดสงขลาเหตุน้ำเข้าเรือจำนวนมากค่ะ เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะศูนย์ปฏิบัติการทัพเรือภาคที่สองได้รับการประสานขอความช่วยเหลือจากไตเรือกโชคธนวัฒน์ ยี่สิบเก้า เนื่องจากเกิดเหตุน้ำเข้าเรือเป็นจำนวนมากและไม่สามารถสูบน้ำออกจากเรือเพื่อลดระดับน้ำลงได้ค่ะผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองจึงสั่งการให้เรือต่อสองเจ็ดหนึ่งให้การช่วยเหลือดำเนินการสูบน้ำออกจากเรือเพื่อเพิ่มกำลังลอยของเรือประมงโดยทันที จากการตรวจสอบค่ะพบรอยรั่วบริเวณกระบอกเพลาของเรือประมงจึงดำเนินการซ่อมเบื้องต้นพร้อมทั้งนำเรือประคองเรือกโชคธนวัฒน์ ยี่สิบเก้า เพื่อสังเกตการและตรวจสอบกำลังลอยและส่งเรือกลับเข้าฝั่งอย่างปลอดภัยค่ะ
มาต่อกันที่ข่าวถัดมาค่ะ ทัพเรือภาคที่สองโดยเรือหลวงท้ายเหมืองจับกุมเรือประมงเวียดนามทำการประมงรุกล้ำน่านน้ำไทยค่ะ ทัพเรือภาคที่สองร่วมกับศรชลภาคสองได้รับแจ้งเบาะแสจากแหล่งข่าวในพื้นที่ว่ามีเรือประมงต่างชาติเข้ามาทำการประมงผิดกฎหมายในน่านน้ำไทยผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองได้สั่งการให้เรือหลวงท้ายเหมืองลาดตระเวนและได้ตรวจพบเรือประมงสัญชาติเวียดนามจำนวนสองลำกำลังลักลอบทำการประมงโดยการลากอวนคู่ จากการตรวจสอบพบว่าเรือออกมาจากเมืองกาเมาประเทศเวียดนามเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยทำการประมงมาแล้ว สี่ วันจึงได้ควบคุมเรือพร้อมลูกเรือทั้งหมดมาทำการสอบสวนที่ท่าเทียบเรือฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่สองเพื่อสอบสวนเพิ่มเติมและส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ข่าวถัดมาค่ะ ทัพเรือภาคที่สามลาดตระเวนร่วมระหว่างกองทัพเรือไทยและกองทัพเรืออินเดียภายใต้รหัสอินโดไทยคอแพดครั้งที่สามสิบสามค่ะ เมื่อวันที่ห้าพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทัพเรือภาคที่สามจัดเรือหลวงสายบุรีและเครื่องบินลาดตระเวนดอเนียสองสองแปดลาดตระเวนร่วมกับเรือ ไอ เอ็น เอส คามุกของกองทัพเรืออินเดียในการลาดตระเวนร่วมระหว่างกองทัพเรือไทยกองทัพเรืออินเดียภายใต้รหัสอินโดไทยคอแพดครั้งที่สามสิบสามณพื้นที่รอยต่อเขตแดนทางทะเลของทั้งสองประเทศด้านฝั่งทะเลอันดามันค่ะ
มากันที่ข่าวถัดมาค่ะ หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมจับกุมแรงงานชาวลาวลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายค่ะ วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงเขตนครพนมจับกุมแรงงานชาวลาวลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมาย ห้าสิบเจ็ด คนเป็นผู้ชายจำนวน ยี่สิบห้า คนเป็นผู้หญิงจำนวน สามสิบสอง คนและผู้นำพา หก คน โดยเป็นคนไทย สี่ คนและคนลาว สอง คน พร้อมรถยนต์จำนวน สาม คัน ได้ที่ริมฝั่งโขง บ้านนาคำ ตำบลน้ำก่ำ อำเภอท่าพนม โดยคนร้ายได้ข้ามเรือจากประเทศลาวมาที่จุดนัดพบ เพื่อรอขึ้นรถเข้ากรุงเทพ ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวน สถานีตำรวจภูธรท่าพนม เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
และข่าวสุดท้ายของช่วงนี้ค่ะโครงการหมอเดินเท้าเข้าหาชุมชนค่ะ เมื่อวันที่ สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดดำเนินการอย่างต่อเนื่องในการจัดกำลังพลจิตอาสาพร้อมเจ้าหน้าที่พยาบาลเข้าพบปะเยี่ยมเยียนประชาชนในพื้นที่ตามโครงการหมอเดินเท้าเข้าหาชุมชนโดยทำการตรวจสุขภาพเบื้องต้นและมอบยาสามัญประจำบ้านพร้อมทางแนะนำในการดูแลรักษาสุขภาพเบื้องต้นแก่ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง ประชาสัมพันธ์และแนะนำให้ความรู้การปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีและตราดค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วค่ะสำหรับช่วงเรื่องเล่าจากภูมิภาคและในช่วงสุดท้ายค่ะช่วงทหารเรือบอกต่อค่ะ เข้าสู่ช่วงที่สามนะคะช่วงทหารเรือบอกต่อค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้ค่ะเราก็มีเรื่องมาบอกต่อกันค่ะกองทัพเรือร่วมกับมูลนิธิกรมหลวงชุมพรหาดทรายรีจัดงานเทิดพระเกียรติพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในโอกาสครบรอบ เก้าสิบเก้า ปีการสิ้นพระชนม์ณหาดทรายรีจังหวัดชุมพรในวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบเก้านาทีค่ะ
ค่ะ โดยพิธีนะคะจะประกอบด้วยพิธีบวงสรวง พิธีวางพวงมาลาถวายสักการะ พิธีบำเพ็ญกุศลทักษิณานุประทาน พิธีเปิดอนุสาวรีย์ใต้ต้นหูกวาง และพิธีวางศิลาฤกษ์การจัดสร้างกระโจมไฟค่ะ
ค่ะซึ่งทุกท่านนะคะสามารถติดตามภาพบรรยากาศภายในงานค่ะโดยจะมีการถ่ายทอดสดผ่านทางช่องทาง Facebook ของกองทัพเรือ Royal Thai Navy นะคะในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนี้ค่ะฝากทุกท่านติดตามรับชมด้วยค่ะ
ค่ะ สามารถติดตามรับชมรายการทหารเรือเล่าข่าวได้ทาง Facebook กองทัพเรือ Royal Thai Navy และ YouTube กองทัพเรือ Royal Thai Navy Official Channel ค่ะ โดยทุกท่านสามารถเป็นกำลังใจให้ทางทีมงานนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์ค่ะ ซึ่งสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นเพื่อเราจะได้นำมาปรับปรุงและพัฒนารายการต่อไปค่ะ
ค่ะซึ่งทุกความคิดเห็นของทุกท่านนะคะเป็นอีกหนึ่งกำลังใจของทีมงานทหารเรือเล่าข่าวค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนและทีมงานทหารเรือเล่าข่าวต้องขอลาไปก่อนและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ